สวัสดีครับ FC นะฮะ เอกกี้ซียูกลับมาพบมาเจอ FC ก่อน คลิปนี้ก็เห็นเหมือนมืดฟ้ามัวฝนมา FC ดูฟ้าครึมมาแล้วทางโน้นนะครับ ผมก็ไม่รอช้าต้องเก็บของตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาถ้าฝนสาดมา เราก็จะพรึบพรับลงไปได้เลยเนาะนะครับ ซึ่งมันก็จะรวดเร็วกว่าที่เราไม่เตรียมพร้อมอะไรไว้นะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านให้กับปุ้ยเนาะแทนปุ้ยปุ้ยเขาไปนึ่งข้าวนึ่งอะไร หลังจากเลิกงานมานะครับ FC แล้วก็ช่วยงานกัน เก็บของไว้ก่อน เอาตัวที่ไม่ใช้งานเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวที่เราใช้เราค่อยว่ากันอีกที อันนี้ก็คือ เวลาแรงๆเย็นๆแล้วนะครับ FC นะครับ ดูบรรยากาศข้างทางผู้คนก็เดี๋ยวมีนานมีรถมาขับไปผ่านไปผ่านมานะครับ ดูท้องฟ้านะครับ ครึมๆเนาะ FC ครึมๆนะครับ เอกกี้ซียูก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ กับเหล่าบรรดาเด็กๆนี่หลับ คนนี้ก็หลับสบายเลย หลับบนแหมเก้าอี้นั่งอย่างงามเลยไปแล้วทางนู้นไปแล้วนะครับ ก็คือนี่เห่าหอนกันเต็มเลยทำงานดีจัง ก็เป็นการอัปเดตยามเย็น เมื่อกี้เปิดตู้เย็น เจอเครื่องแกงนะครับ ที่คุณแม่วารุณีส่งมาให้ก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ คือเปิดตู้เย็นแล้วเจอเครื่องแกงกำลังคิดว่า ผมจะเก็บหอยเชอรี่เนี่ยผัดกับเครื่องแกงเนี่ยมันจะเข้ากันไหมผมกำลังคิดอยู่นะครับ FC ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเมนูนี้มันจะได้ไหมหรือว่ามีคนเคยทำไหมมันอร่อยไหมนะครับผมมานั่งมองวัตถุดิบในคลองในบ้านผมเนี่ยนะครับหอยเชอรี่เยอะเลยนะฮะตัวอ้วนอวบๆทั้งนั้นเลยเนาะ FC เนาะนะครับผมก็เลยคิดว่าเปิดตู้เย็นเห็นเครื่องแกงแล้วถ้าผมจะผัดเนี่ยมันมีสีเมื่อเช้าน้องกัปตันบอกว่าอะไรนะ สีเหลืองสำหรับผัดหรือสำหรับแกงสีแดง โอ้ ลืมแล้ว FC ต้องกลับไปดูคลิปตัวเองหรือว่าไปถามกัปตันใหม่ก่อน นะครับว่าอันไหนสำหรับผัดอันไหนสำหรับแกงที่เป็นแกงส้มอย่างเดียว อันนั้นจะทำอย่างอื่นไม่ได้เนาะแต่ถ้าอีกอันนึงน้องกัปตันบอกว่าผัดแกงได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองทำดูใน FC ว่าเมนูเนี้ยนะครับ มันจะ อร่อยไหมนะครับหรือว่าถ้าท่านใดเคยทำหรือว่ามีความรู้ด้านเครื่องแกงใต้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกเอกกี้หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่า คือเราเห็นแล้วมันแบบได้เป็นกิโลเลยเนาะเป็นกิโลเยอะมากเลย เรามีวัตถุดิบ นะครับมีวัตถุดิบ มีเครื่องแกง ไม่มีอย่างเดียวคือความรู้ในการทำอาหารใต้นะครับไม่มีเลยนะครับ อาจจะดูใน YouTube ดูในอะไรมันก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราถามจากคนที่เขาทำโดยตรงประสบการณ์โดยตรงอย่างเงี้ย นะครับมันจะดีนะครับโดยเฉพาะน้องไอเนี่ยขอชื่นชมนะครับ FC ทำอาหารใต้อร่อยมากนะครับไม่น่าเชื่อ นะครับไม่น่าเชื่อว่า อันนี้ขอแอบเมาส์หน่อยเนาะนะครับน้องไอคงไม่ว่าพี่เนาะเพราะว่า สาวอีสานบ้านเราเนี่ยจะทำอาหารใต้อร่อยได้ขนาดนี้นะครับ ผมยอมรับเลยว่าอร่อยจริงนะครับโดยเฉพาะวันนั้นผมทานคั่วกลิ้ง แน่นอนครับอร่อยจริงแล้วเมื่อเช้า น้องไอซ์ทำแกงเหลืองแกงส้มมา ก็อร่อยนะครับใส่ผักกาดแล้วก็แกง ใส่ปลานิลเนาะนะครับเดี๋ยวผมคงต้องสั่งส่งปุ้ยไปเป็น ลูกมือไปเป็นลูกศิษย์น้องไอซ์ก่อนในเรื่องการทำอาหารใต้นะครับ คืออันไหนที่เราไม่เป็นเนี่ยเราต้องให้คนที่เขาเป็นแนะนำมันจะทำได้ง่ายและก็เร็วเนาะถ้าเรามัวแต่คิดว่าเราเก่งทุกอย่างเป็นทุกอย่างแล้วเราไม่รับฟังใครเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ดีและอาจจะไม่ได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะผมคิดว่าอย่างนี้เดี๋ยวสักวันผมจะให้ นะครับปุ้ยเข้าไป ดูน้องไอซ์ทำ อาหารถ้าว่างๆวันไหนที่เราทีมงานเราว่างๆกันอาจจะไม่มีงานพวกนี้แล้วนะครับอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนอาหารกันเลยเนาะให้แดสอนอาหารไทยแดเขาก็ทำอาหารพวกผัดทอดอร่อยนะครับอันนี้คือเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าน้องแดก็ทำอาหารอร่อยนะครับแต่อาหารใต้เนี่ย มีเด็ดมาอีกหนึ่งท่านก็คือน้องไอซ์อันนี้คือ ผมติดใจเลยนะครับ FC ก็หวังว่าจะอยากให้น้องปุ้ยภรรยาผมเนี่ยลองไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาน้องไอซ์ดูแล้วก็เป็นลูกศิษย์น้องแดด้วยในการทำอาหารคือปุ้ยเขาก็ทำอร่อยของเขาเหมือนกันนะครับในพวกประเภทของ ทางอาหารเหนืออาหารอะไรพวกนี้มันก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็อีกอันที่แบบอาหารใต้อย่างเงี้ยคืออาจจะยังไม่เคยทำเลยนะครับ เราอยากรู้รสชาติที่แท้จริงเนี่ยทำแบบไหนเทคนิคอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับ FC ก็ เห็นเครื่องแกงแล้วเมื่อกี้เลยก็นึกขึ้นได้ หลังจากนี้ผมก็จะ ลองเก็บหอยเชอรี่ แล้วก็ไปลวกต้ม แคะมาแล้วก็ผัดกับเครื่องแกงดูว่า รสชาติจะได้ไหม จะเข้ากันไหม FC ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่ามันสามารถทำได้ไหม หรือว่า เคยทำเคยทานกันแล้วเนาะเอกกี้ก็ ขอฝากให้ท่านคอมเมนต์บอกเอกกี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เครื่องแกงเป็นเหตุครับ คลิปนี้เครื่องแกงเป็นเหตุ FC